สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้เมนูง่ายๆเด้อจ้ะมาเบิ่งว่าข่อยสิเฮ็ดอีหยังเด้อ ก่อนอื่นก็สิต้มไข่ก่อน ไข่ไปต้มก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สักห้าหน่วยก็แล้วกัน ต้มไข่นี่ใส่บักนาวไปน้ำเด้อพี่น้องใส่ไปหน่อยๆเด้อจ้ะบ่ต้องใส่หลายคือข่อยอันนี้บักนาวข่อย <laughs> มันมันไก่จะอันนั้นแล้วมันก็เลยใส่ไปอันใหญ่เลยมันสิเฮ็ดให้เฮาปอก เปลือกไข่ได้ง่าย ต้มใส่ พร้อมกันกับไข่นี่เด้อพี่น้องเคล็ดลับใหม่ข่อยเอามาบอกผู้เจ้า จากนี้เฮาก็สิรอเด้อจ้ะ มาปอกไข่กันเลยพี่น้อง ต้มไข่แล้วมาปอกไข่กันสิเบิ่งว่าข่อยสิเฮ็ดอิหยังกับไข่ มันก็จะปอกง่ายกว่าเก่า มันก็บ่ถึงกับว่าง่ายดอกมันก็ไข่แน่กว่าเก่าดอกว่า <laughs> สิปอกได้งามบ่ บ่ได้ต้มโดนต้น บ่ถึงกับงามดอกพี่น้องเอ้ย ถ้าเฮาเบื่อหมูเฮาก็เอาไข่แทนได้ เมนูที่ข่อยสิเฮ็ด เอามาเบิ่งกัน โอ้ยบ่งาม จั่งเลือกเอาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อุตส่าห์หมูอย่างดี มาที่ปอกมาแล้วปอกบ่งามเลยมันนี่ โอ้ เดี๋ยวขอปอกไข่สักพักหนึ่งก่อน ช่วงนี้อากาศข้างนอกก็เปลี่ยนแปลงขึ้นกันพี่น้อง เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวหิมะตก เป็นอย่างสี่ เลยเป็นหวัดเลยบัดนี้ ช่วงนี้ฝนมันตกหิมะมันก็ละลาย แต่เขาว่ามื้อนี้มันจะตกหิมะมันจะตกอีก อันนี้ปอกง่าย ป ออกง่ายพี่น้อง ปีนี้หนาวหนาวหนาวมันมาไว หิมะตกจั่งซี้ก็ประมาณอีกสองสองเดือนหรือสามเดือน พุ่นละไปฮอดสงกรานต์ก็มีบางเทื่อ มันก็สิงามอีกแบบหนึ่ง แต่ส่วนมากก็สิมักหน้าร้อน หน้าร้อนมีกิจกรรมหลาย คือหน้าหนาวหน้าหิมะ หน้าหิมะมันหนาวแต่ว่ามันงามมันก็งามอยู่แต่ว่ามันหนาวเนาะ บ่ค่อยมักปานใด มาใหม่ๆมักอยู่ตื่นเต้นอยู่ อยู่ไปอยู่มาชิน บ่ค่อยจะมักปานใดกับหิมะ อากาศก็บ่ได้ติดลบหลายดอกว่าข้างนอกติดลบสองติดลบสาม เดี๋ยวมาเบิ่งอีกเทื่อนึงนะพี่น้อง ปอกแล้วก็สิมาผ่าครึ่งนะพี่น้อง มาผ่าครึ่ง เบิ่ง สิแล้วก็สิเฮ็ดน้ำราด สามหน่วยพอละมั้งเนาะ อันอีกหน่วยหนึ่งนี่สิไปห่อข้าวไปเฮ็ดงาน เอาไปเฮ็ดน้ำราดกัน หั่นบักกูดเตรียมไว้นิดนึงนะพี่น้องไว้แต่งหน้า บักกูดแช่แข็งใบบักกูดแช่แข็ง วันนี้สิเฮ็ด พะแนง พะแนงไข่ต้ม เบื่อจากหมูเปลี่ยนเป็นไข่เลยพี่น้องเลย ประมาณนี้ เราไปเฮ็ดกัน ใส่น้ำมันนิดนึงเนาะผัดพริกแกงก่อน วันนี้หลายเติบละ พะแนงใครเคยเฮ็ดเป็นเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดง่ายๆ พะแนงนี่ก็ง่ายอะ อาหารคนไทยคนไทยบ่ได้เขาเฮ็ดบ่เป็น เอาติดซ้อนอีกแล้ว เปิดไฟอ่อนๆผัดให้พริกแกงมันหอมก่อน จังเอากะทิลงเนาะ ได้เปิดไฟแห้งย่านมันไหม้ กลิ่นหอมของ พริกแกงได้ที่แล้ว ค่อยสิใส่กะทิลงไป ก็ได้ราดนะ ใส่ไปหน่อยๆกันเด้อพี่น้อง กะทิมันแตกมันจังหน่อยนึง ใส่อีกจังหน่อยนึงเด้อ ติดน้ำซอสเนาะ ก็สิปรุงรสตามใจชอบเฮาเด้อ ปรุงรสกับน้ำตาลหน่อยนึง มาหน่อยดอกลายเติบอะ น้ำตาลนิดนึงนะน้อง มักหวานก็ใส่หวานเด้อ เอาตามที่เฮามักเนาะ ใส่มะกรูด ใบมะกรูดลงไปให้กลิ่นหอม อีกสักพักหนึ่งก่อน ชิมรสชาติ ขาดผงนัว ขาดผงนัวก็ได้เลยผงนัวนิดนึง ฝานี่แหละใส่ขางฝาเอาฝา ข้างหลังฝานี่แหละ เอาฝานี่แหละตักพี่น้องเลย โทษที ขาดผงนัวกับบ่แซ่บ อืมผมคมแล้วประมาณนี้จ้ะ ปิดไฟว่าไปเบิ่งตอนเขาเทใส่จาน สิมาลาดใส่จานนะเด้อพี่น้องเด้อ ใส่พริกแกงใส่ไอ้ พริกแกงมาใส่ใส่ใบมะกรูดลงไปแต่งหน้า ก็สีประมาณนี้พี่น้อง พะแนงไข่ต้มข่อย หน้าตาพะแนงไข่ต้มข่อยพี่น้องน่ากินบ่ เมนูง่ายๆอีกแบบหนึ่ง เบื่อหมูก็เฮ็ดไข่ต้มได้จ้ะ คลิปนี้ก็ประมาณแค่นี้เด้อพี่น้องเมนูง่ายๆเอามาบอกหมู่เจ้าเฮ็ด มักหวานก็ใส่หวาน เจอกันคลิปหน้าจ้าขอบคุณจ้า